สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืน Blue Armory นะครับ BUl Axe นี่นะครับสวยงามมากๆเลยกระบอกนี้จะถือปืนนิ้วอยู่นอกกรงไกปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ตรวจเช็คนะครับว่าในรังเพลิงไม่มีกระสุนปืนปลอดภัย นี่นะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะ Blue Armory นะครับทางซ้ายของตัวปืน นะ สังเกตนะครับทุกจุดของผิวปืนจะถูกตกแต่งมาอย่างดีเลย นะทำลายมานะครับโอ้โหสวยมากๆนะครับ ทางซ้ายนะก็จะมองเนี่ยแวบแรกคือเหมือนกับปืนกล็อกเลย ถ้าเผื่อว่าตัดลวดลายไปเนี่ยคือคล้ายๆปืนกล็อกเลยนะครับทางเรื่องของคันล็อกสไลด์นะครับเรื่องของคันค้างสไลด์นะครับตรงนี้ นะเดียวกันเลย จากนั้นนะครับพลิกปืนไปดูที่ทางด้านขวาของตัวปืน นี่นะครับศูนย์ปืนนะครับจะเป็นแบบ three dot สามจุดเรียง นะมิติก็ประมาณสักก๊อกสิบเก้านะครับโดยประมาณ นะครับ ระบบลั่นไกก็จะเป็น striker fire นะครับหรือว่าเข็มพุ่งนะ ไกสองชั้นนะครับตรงนี้ขออนุญาต เหนียวสักนิดหนึ่งนะครับ แก๊ป สบายๆนะครับ smooth มาก นี่นะครับ แมกกาซีนของปืนกระบอกนี้ จุได้สิบห้านัด นะครับ ลองนำแม็กบรรจุเข้าตัวปืนแกร็บ นะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกับ ก๊อกสิบเก้า นะครับกระบอกนี้เป็นปืนของน้องเมฆนะครับนี่น้องเมฆก็ เห็นไลฟ์สดเมื่อเช้าแล้วก็นำตัวปืนมาที่สนามยิงปืนนะครับได้พบเจอกันนะฮะปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับปืนปลอดภัย ก๊อกสิบเก้า Gen สี่นะลองเปรียบเทียบนะครับเรื่องของตัวปืนกัน ทั้งสองกระบอก นะช้าๆนะครับดูนะ มิติเดียวกันเลย นะครับ ความกว้างความยาวความสูงนะครับรูปร่างรูปแบบ คล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็ทราบว่าในเรื่องของ part อะไรเนี่ยใช้ทดแทนกันได้เช่นนะครับในปืน Blue นะครับ BUl Axe อันนี้สามารถใช้แม็กของปืนกล็อกได้ ปึ๊บ นะใส่เข้าไปนะครับ ได้เลยนะครับเช่นกันปืนกล็อกก็ใช้แม็กของ Blue ได้ นะฮะ ร่วมกันได้เลยนะครับร่วมกันได้ ในส่วนของการถอดประกอบนะครับก็ สไตล์เดียวกับปืนกล็อกนะครับเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ตรวจเช็คนะครับปืนปลอดภัย ลั่นไก ดึงสไลด์ถอยหลังนะครับปลดคันล็อกสไลด์สองฝั่งพร้อมกัน นะเอาออกนะครับ โครงปืนนะประมาณนี้ ปืนก๊อกก็เช่นกันนะครับการถอด ปลดแม็กเคลียร์ปืนปลอดภัยนะครับลั่นไก ดึง อ่า ลองมาเทียบกันดูนะครับข้างใน ปืนของ พี่กรณ์นะครับแล้วก็น้องเมฆนะครับ ขวาคือบูซ้ายคือกล็อก ดูนะ จะบอกว่า น่าจะเหมือนกันเลย น่าจะเหมือนกันเลย ของปืนนะครับในส่วนของสไลด์ ก๊อกสิบเก้านะครับ แล้วก็บู นะ ดูในส่วนของสไลด์นะครับตัวนี้ นี่ ตำแหน่งต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับตัวสมอล็อกเข็มนะเข็มแทงชนวนนะครับ เหมือนกันเลย คาดว่านะตัวนี้คิดว่าสับกันได้ นะครับสับกันได้ ตัว สปริง recoil นี่ ต่างกันนะครับ ก็คือจะเป็นสองชั้นแล้วก็จะเป็นตัว guide rod อ๋อแสดงว่าในการใส่ นะน่าจะน่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าตัว guide rod เนี่ยไม่เหมือนกันเทียบลำกล้องนิดหนึ่ง ความยาวลำกล้องเดียวกันนะครับ สี่จุดศูนย์สอง นิ้ว นะเดียวกันเลย ประกอบกลับคืนนะครับปืนก๊อกก่อน ง่ายนะครับ ถอดง่ายใส่ง่าย นะปืนก๊อกนะครับ เป็นปืน ยอดนิยมเลย แก๊ปเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับปืนก๊อก ต่อมาตัวบู BUl Axe นะครับ ใส่ลำกล้องใส่ตัว guide rod สปริง recoil นะครับ ให้จมนะครับด้านใน ประกบ ตัวสไลด์กับโคมปืนเข้าด้วยกันนะครับแค่นี้ แก๊ปนะครับเสร็จ นะ ถอดง่ายประกอบง่ายนะครับ ทั้งสองกระบอกเลย เดี๋ยวจะลองนะครับนำตัวปืน Bull Armory นะครับ BUl Axe นะกระบอกนี้นะครับไปทดสอบนะครับเรื่องของกลุ่มกระสุนกันนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต่อไปนะครับนี่เลย Bull Armory นะครับ BUl Axe นะยิงก็ประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรนะครับโดยประมาณ ลูกที่ใช้ก็คือ Lead Round Nose นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าเกรน อ่ะมา เล็งนะครับไปที่เป้าทางด้านซ้าย จำนวนห้านัด ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ดูให้ดีนะครับปืนปลอดภัยลั่นไกทิ้งเก็บปืนเข้าซอง มาไปดูนะครับชุดแรกกับการยิงนะ Blue Armory นี่นะครับทั้งห้านัดเลย อยู่ในกลุ่มนี้นะถือว่ากลุ่มดีมากๆต่อไปนะครับให้ผู้ร่วมทดสอบนะครับน้องเมฆนะครับบอกว่าดูไลฟ์สดเมื่อเช้านะครับก็เลยมาที่นี่เลยนะก็ขออนุญาตนะครับร่วมทดสอบกันนะครับ BUl Axe นะระยะยืนก็เท่ากันนะครับโดยประมาณก็อยู่ที่แปดนะแปดเมตรนะครับผู้ยิงพร้อม พร้อมบรรจุแม็กเข้าตัวปืน ขึ้นลำนะครับ Condition หนึ่ง พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับสุดยอดนะครับค้างสไลด์ไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับไป หล่อมากครับคนนี้ นะครับนี่เลยกลุ่มมาแล้วนะครับทั้งหมดห้านัดเป็นกลุ่มที่ดีมากเลยครับ นะ น้องเมฆได้ข่าวว่ามาจากอเมริกานะครับอยู่ที่นู่นยิงบ่อย
ครับก็บ่อยอยู่ครับ
คุ้นเคย อ่าโอเคครับขอบคุณนะครับผม มา ทดสอบระยะไกลนะครับ ระยะนู่นเลย ยี่สิบสามเมตรนะครับ เรียบร้อย ปืนปลอดภัยนัดเดียว นะ รับประกันความแม่นยำนะครับตัวปืน ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับปืนกระบอกนี้นะครับ Blue Armory นะครับ BUl Axe นะปืนปลอดภัยนะ อยู่กับน้องเมฆนะครับนี่เลยฮะเจ้าของปืน Glock สิบเก้า Gen สี่นะครับเรียกว่าเป็นพี่น้องกันเลยนะฝาแฝดกันเลยสองกระบอกนี้นะครับ สัมภาษณ์นิดหนึ่งครับน้องเมฆครับยิงตัว Blue กระบอกนี้แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนยิง
เอ่อความรู้สึกตอนยิงตัวบูกระบอกนี้นะครับผมคิดว่ารู้สึกว่าไกคมมากครับคมกว่าก๊อกใช่
ใช่ไหม เออไกลคมมากเลยฮะ
คือตอนที่เราลากไกเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกแบบคือกคากเหมือนไกก๊อกเดิมโรงงานเลย
อืม
ไกดีมากครับ
ไกลดีมากครับยอมรับเลยว่าไกลค่อนข้างดี
ใช่ครับ
ปืนก๊อกก็ดีเช่นกันนะครับผมก็ชอบปืนก๊อกนะแล้วก็ที่มันโดดเด่นก็คือ part ชิ้นส่วนเนี่ยใช้ด้วยกันได้
ใช่ใช้ด้วยกันได้
นะใช้ด้วยกันได้เลยนะครับใครมีปืน Blue Armory นะก็ใช้ปืนก๊อกได้ใครมีก๊อกก็ใช้ของ
ใช่
Blue ได้นะครับด้วยกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังสูนะครับร่วมกันทดสอบ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
นะครับ ดีใจฮะดีใจที่มาเจอกันนะบอกว่าเมื่อเช้ายังไงนะ
ดูไลฟ์สดแล้วก็รีบมาเลยครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับโอเคครับผมครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับผม ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
โอเควันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ